สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พามากินข้าวอีก คือเก่า
ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
มากินข้าวเที่ยงค่ะ ของวันที่7เนาะ
ที่7แล้ว
วันที่7แล้ว
มามามา
ค่ะ มาแซ่บกันเลยค่ะ
กับข้าว กับข้าวมีหยังแหน่มื้อนี้
วันนี้มี ปลาดุก
ปลาดุกแดดเดียว
ปลาดุกแดดเดียวอบ แล้วก็ น้ำพริก ปลาร้าเนาะน้ำพริกปลาร้าแล้วก็ ผัดผักบุ้งค่ะมีผักกับก็มี หัวแครอทแตงกวา มะระ ลวกยอดผักอีหุ่มค่ะ
ลวกผักกับแจ่วกับปลาย่าง
เพิ่ นรู้บ่ เพิ่นรู้บ่ว่ายอดผักอีหุ่มมันคือหยัง
ยอดผักอีหุ่มก็
มะรุมมะรุม
ยอดมะรุมยอดมะรุม
ยอดมะรุมนะคะ ค่ะมาแซ่บๆกันเลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
วันนี้กินซอย
ยอดมะรุมใหญ่ๆ
อ่อนๆ
โอ้ นี่ครับยอดมันได้บ่เป็นต้น <laughs> ยอดมันงาม
มันลุงจงเอาต้นมา
ยอด มันงาม
ยอดงามงาม
ต้น
เห็นบ่เนี่ย
นี่ครับ
เห็นบ่ เห็นปลาบ่ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ
ปลาปลาแดดโอ้ยปลากระโดด
กินกับข้าวเจ้า
กินข้าวจ้า ปลาเป็นตาแซ่บ
อบใหม่ๆร้อนๆ
อืม ปลาแดดเดียวปลาดุก
ปลาดุกแดดเดียว
แม่ มันแซ่บค่ะ
ลวกผักกับแจ่วก็แซ่บบ่ล่ะ
มันน่ากินค่ะ
คุยแจ่ว
ใส่ถั่ว ปลาตัวนี้ไง จะสอนครับ
บ่กรอบปานใด บ่กรอบ
ป้าบ่ ทำยังไง อืม แครอท
ทางคุณก็
ทำบุญ <laughs> เพิ่นทำบุญ
ทำบุญ พระกำลังกินข้าวอยู่พระกำลังฉันข้าว
5 โมง <laughs> 5 โมงครึ่ง
สิเที่ยงแล้ว
บ่
ปลาก็ตลาดนัด ก็ต้องซื้อกินอยู่แล้วครับบ่ได้ไปหา ปลาดุกแดดเดียว อยากกินหยังก็อยู่ตลาดนัดเนาะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง มีหมดอยากกินหยัง ตลาดนัดก็ใหญ่ใหญ่เพราะว่า คนขายหลายหลาย
คนซื้อก็หลาย
คนซื้อก็หลาย
เพราะว่าคนบ่ได้หากินเนาะมีแต่ซื้ออย่างเดียว
มันพื้นที่เศรษฐกิจด้วย
แม่น
คนงานคนก็เฮ็ดงานโรงงานส่วนมาก บ่มีเวลาหากิน อย่าว่าแต่หากินบ่มีเวลาฮอดเฮ็ดกิน
อืม
เลิกงานมาก็ จอดลงตลาดนัดแล้วก็ แล้วเลย
ทำมาก็ พักผ่อนจ้ะ
อืม น้ำหน่อยกันนอน
ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งค่ะ แซ่บๆค่ะ
เอากินอะไรมันครับ ขอเบิดบ่ผมยาเลย
แซ่บจ้ะ
ให้มัน
ลุงจง ลุงจงข้าวบ่พอ
ข้าวบ่พอ
แซ่บนะ มากับแจ่วนะ
เย็นจังเลยนะ
ลุงจงกินข้าวบ่พอ
ข้าวกับแจ่วกับปลาทอดกับลวกผัก
ลุงจงกินข้าวแซ่บ ข้าวเบิดเลย ได้ยืมข้าวป้าเสริมนะ ยามมื้อแลงสิควง <laughs> กินข้าวกับแจ่วแซ่บ แซ่บ อันนี้ FC เคยกินบ่ค่ะ อันนี้มันคือหัวหยัง ว่านบ่ ว่านม่วงคำบ่ ว่านม่วงคำคุณค่ะ มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ลองกินเบิ่งค่ะ มันเป็นยา เป็นยา
คือว่านม่วง แต่ว่าบ่แม่นสีม่วง
มันจะออก
คือสี คือขมิ้น
บางหมู่บ้านเพิ่นก็เอิ้นว่าขมิ้นขาวเด้อค่ะ บางหมู่บ้านเพิ่นก็เอิ้นม่วง ม่วงคำเนาะ กินกับน้ำพริก มันสิออกเฟียนๆ นิดนึง เฟียนๆ เพิ่นรู้บ่ มันตัวปลาดุกมัน ตัวเบ้อเร่อเลย
แล้วแล้วบัดนี้ อิ่มแล้ว อันนี้ก็
นี่เป็นที่เรียบร้อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อเที่ยงของลุงจงกับป้าเสริมเนาะครับเนาะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ลุงจงกับป้าเสริมคือเก่า ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตรายการอาหารไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าบ่มี
บ่ได้ไปหาคลิปข้างนอกเนาะ
บ่ได้ไปหาคลิปแบบข้างนอก
ก็เอาที่ประจำวันเฮานี่ล่ะ
ชีวิตประจำวัน ง่าย ถ่ายทอดให้เพื่อนๆ
ง่าย
ได้ชม
ที่สุดเลย ขอกำลังใจให้ลุงทองป้าเสริมแหน่เด้อ ผู้ใดมาติดตามช่องน้อยๆ ก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 ผู้ใดมีหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดก็เฮ็ดยูทูบก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ